ถ้าเราเจอสารพิษอะไรให้มันน้อยลงอ่ะก็คงจะดี สวัสดีค่ะ กวางนะคะ จากฟาร์มฟอเรสต์วันนี้ก็จะพามาแนะนำให้รู้จักกับฟาร์มเล็กๆของครอบครัวเรานะคะ ฟาร์มเนี้ยมันเกิดมาจากเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วที่ยุคโควิดนะคะ เราก็เลยเริ่มทำแปลงเล็กๆ ปลูกกันเองข้างบ้าน แล้วก็กินกันเอง แล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านบ้างอย่างเงี้ยค่ะ พอลองทำไปปุ๊บมันก็ดีนะ เพราะว่ามันไม่มีสารพิษไม่มีอะไร แล้วหลังจากนั้นมาเราก็ค่อยๆลองปลูกกันเองมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ไปอบรมตามสถานที่ต่างๆอะค่ะ ทีนี้พอไปอบรมเนี่ยก็ได้รู้อะไรเยอะขึ้นว่าเราอะควรจะหันมาใส่ใจสุขภาพด้วยแล้วนะ ส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราอะจะเจอกับสารพิษสารเคมีอะไรพวกนี้ตลอดเลยอะค่ะ กวางก็เลยคุยกันกับแฟนกับลูกๆว่าเราน่าจะมาทำอะไรแบบปลูกกินกันเองก็ได้อย่างเงี้ย พอเริ่มปลูกเริ่มเยอะเยอะก็เริ่มเอาไปแจก พอแจกก็เริ่มมีความคิดจะขายเพื่อเป็นอาชีพเสริมอีกทางนึง คนอื่นจะได้ทานผักแบบเนี้ยด้วยอะค่ะ อีกอย่างพอเราได้ยินข่าวที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยคนรอบตัวเราเนี่ยจะทยอยเป็นมะเร็งมะเร็งทั้งอายุน้อยอายุเยอะอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าเราเจอสารพิษอะไรให้มันน้อยลงอ่ะก็คงจะดี ก็เลยเริ่มมาขยับขยายฟาร์ม อยากให้ทุกคนนะคะลองมาชิมผักของเราดู ผักของกวางนะคะ ได้ส่งอยู่ที่ร้านอาหารคลีน Mon's Kitchen นำไปทำประกอบอาหาร อยากไปลองทานผักของกวางแล้วก็อาหารเนี่ยได้ที่ร้าน Mon's Kitchen ได้เลยค่ะ ตั้งอยู่ตรงร้านแก้วบูติคตรงข้ามโรงเรียนดรุณา ถ้าใครอยากลองทานผักของกวางค่ะ ไปลองทานได้ที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ